สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย วันที่สองเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ที่เคยเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์นะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนก็ไม่ได้ลงให้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ตามหวยฮานอยเนาะเพราะว่าสาวออนก็ช่วงนี้ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาเนาะ โอ ที ช่วงนี้เยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงฮานอยให้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะแนวทางวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้สูตรที่สาวโอนได้ให้ไปในวันนี้มานะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะเด่นที่หนึ่งแล้วก็สองนะคะสำหรับสายรูดวิ่งในวันนี้นะคะสาวโอนให้รูดวิ่งที่หนึ่งนะคะพี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ เม็ดเดียววันนี้หนึ่งนะคะสำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับสายรูดวิ่งเม็ดเดียวนะคะ ตารางก็จะมีหนึ่งมีสองมีห้ามีสี่มีเจ็ดแล้วก็มีหกนะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่หนึ่งแล้วก็สองนะคะสำหรับตัวที่ชอบนะคะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะตัวที่ชอบนะคะในหวยฮานอยเม็ดเดียววันนี้เนาะก็จะเป็นหนึ่งสองนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ หนึ่งหก สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ แนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้เนาะวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็สามารถเอาสองไปวิ่งไปรูดไปจับคู่ได้นะคะ ไม่งั้นก็นำเลขตารางไปพิจารณาก็ได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีร่ำรวยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ